สวัสดีครับ ผมเด็กชาย Lenin Akkhararattanadilok ม.1/3 เลขที่ 14 วันนี้จะมาทำชั้นวางรองเท้าจากขวดน้ำและไม้แขวนเสื้อครับ เอาล่ะขั้นตอนที่ 1 ก็เอาไม้แขวนเสื้อมาทำแบบนี้นะครับ แล้วก็เชือกมัด 2 ตรงนี้เอาไว้นะครับ ให้มันแน่น นำขวดน้ำมามัดกับไม้แขวนเสื้อให้แน่นนะครับ แล้วก็ทำอีก 2 มุม มัดแบบนี้ นี่ครับ แล้วก็เอาปืนกาวมายิง ทุกด้าน ขั้นตอนต่อมานะครับ ก็เอากาวร้อนมาแปะ แล้วก็ยึดไว้ให้แห้ง เสร็จแล้วครับ นี่ ชั้นวางรองเท้าจากขวดน้ำและไม้แขวนเสื้อ ขอบคุณครับ